เหมือนงาดำเข้มข้นอ่ะ คือแบบดู texture น้องดิ อืม อืมอร่อยเราว่าแป้งบัวลอยที่เนี่ยอร่อย ตอนแรกเราคิดว่ามันจะสักแค่ไหนกันเชียว แต่เห็นจากคิวแล้วเราก็มั่นใจได้ว่า มันจะต้องมี something บางอย่าง เห็นคำเคลมเขาแล้วต้องมาเลย เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะ บอกว่าร้านนี้คือร้านเต้าหู้เก่าแก่กว่า100 ปีประจำย่านชามสุยโผแบบน้องเหมือนเต้าฮวยแหละเราว่ามันคือเต้าฮวย อะไรที่ทำจากเต้าหู้ดีงาม ทุกคนและนี่ก็คือหนึ่งในร้านที่เรา list ไว้ว่าอยากจะมามากมากมากตั้งแต่ที่ไทย เห็นคิวกันแล้วใช่ไหมครับ ใช่แล้ว ร้านนี้คือร้าน ขออ่านโปรนะ ไข่ไข่ Dessert ไม่ได้ไม่ไข่ไข่แล้วกันไข่ไข่ Dessert เป็นพวกแบบบัวลอยเต้าหู้งาดำอะไรอย่างเงี้ยมัน เราตอนแรกเราคิดว่ามันจะสักแค่ไหนกันเชียว แต่เห็นจากคิวแล้วเราก็มั่นใจได้ว่า มันจะต้องมี something บางอย่าง เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ นี่คือแบบก่อนเปิดร้านนะเนี่ยคือตอนเนี้ยเที่ยงตรงร้านเปิดเที่ยงเหมือนกัน พนักงานเพิ่งเข้า เรามาตั้งแต่ประมาณแบบ11:40 45อะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะคุ้มค่ากับการรอคอยไหมแต่ แอบมั่นใจเห็นจากคิวเดี๋ยวรอดูกันนะครับ ทุกคนเราได้คิวแล้ว แนะนำนะให้มาตอนก่อนเปิดร้านเลยประมาณ 20-30 นาที นี่มาวันธรรมดาวันนี้วันพุธก็ยังมีคิวเนี่ย แล้วพอเรารอเราเข้ามาปุ๊บสักพักเดียวเขาตัดคิวแล้วก็มีคนต้องรอหน้าร้านแล้ว แล้วทีเนี้ยร้านนี้เขาจะแบบรับออเดอร์ไวมากเมนูมีไม่ได้เยอะมาก คือเมนูก็จะมีอยู่ตามกำแพงหายไปที่กำแพงให้หน่อย คือมันจะมีประมาณนั้นเลยเว้ย แล้วก็วิธีการสั่งนะ อยากให้แนะนำว่าให้เตรียมคิดมาแต่ในใจเลย แล้วก็สแกนตรงนี้ มันจะมี QR code บนโต๊ะใช่ปะเราก็สแกน เดี๋ยวเรามารอดูกันนะว่า คุ้มค่ากับการต่อแถวอุ๊ย ไวมาก ไวมาก เริ่มตัวไฮไลท์ที่เรา เล็งไว้จากไทยเลยก็คือตัวนี้ น้องเป็นแบบเหมือนงาดำเข้มข้นน่ะคือแบบดู texture น้องดิ ดูดิ เออวะ แล้วเราสั่ง add บัวลอยมาด้วยอยากชิมว่าบัวลอยที่นี่เป็นไงกินแล้วนะครับชิมแล้วนะ ต้องเป่าปะ ไม่ได้เหมือนที่คิดหรอก คือตอนแรกคิดว่ามันจะแบบ งาดำงาดำข้นคลักแล้วเออแต่เราว่ามันเป็นเวอร์ชันที่คนไม่ชอบกินงาดำก็ยังกินได้มันเป็นงาดำแบบนวลๆนวลๆอ่ะหอม เราว่าเขาไปใส่กับน้ำเต้าหู้มันเลยละมุนมากหวานหวาน เราว่าหวานน้อย อร่อยอร่อยอร่อยแต่ว่าอาจจะ ไม่เชิงผิดหวังแต่คิดว่ามันจะงาดำหนักกว่านี้แต่มันไม่ได้งาดำขนาดนั้นแต่โดยรวมคือแบบมัน creamy มาก texture มันเหมือนกินแบบ วิปปิ้งครีมที่ตี ตียังไม่ขึ้นฟูมากเออ texture ดีมากถ้าที่ว่าเป็นแบบน้ำเต้าหู้ที่ผสมงาดำอะเราว่าเป็น texture ที่ดีมาก ขอชิมบัวลอยนะ กินทั้งคำ อืม อืมบัวลอยอร่อยเราว่าแป้งบัวลอยที่เนี่ยอร่อย คือ มันไม่เหมือนที่ไทยตรงที่ว่าคือแป้งที่บัวลอยที่ไทยแป้งมันจะหนานิดหนึ่งใช่เปล่าแล้วแป้งอาจจะแบบ มันจะมีความ เนื้อหยาบๆกว่านี้แต่เนี่ยแบบเหมือนกินโมจิเลยเว้ยมันนุ่มแบบ นุ่มมากอะแล้วไส้ก็พอดีมากไม่หวาน อร่อยแล้วทานคู่กับงาดำคือแบบ ที่สุดอร่อยอะ เออดีๆๆไม่หวาน move on เมนูต่อไปตัวเนี้ย คือตอนแรกไม่ได้คาดหวังน้องสาวมาด้วยเขาแบบอยากกินอะไรที่ทานง่ายๆก็เลยแบบอะพุดดิงก็ได้แต่ว่าพอมาแล้วอะเฮ้ยน่ากินอยู่นะมันเป็นแบบเคิร์ดๆเหมือนแบบคัสตาร์ดอะไรเงี้ย น่ากิน มาเดี๋ยวเราชิมนะ texture ก็ มีความเป็นเหมือนคัสตาร์ดไข่
เหมือนกระดอดี
ๆกินแล้วนะ
ใส่งาดำใส่
ขอกินอีกคำ เหมือนคัสตาร์ด เวอร์ชันจีนๆหน่อยที่แบบกลิ่นไข่แรงๆ แต่พอร้านเนี้ยเราว่าหวานน้อย texture ไม่ได้แบบตอนแรกคิดว่ามันจะนุ่มละมุนใช่ไหมแต่มันไม่มันยังมี texture หยาบๆของความแบบ ไม่ละเอียดของครีมอยู่อะถามว่าอร่อยไหมเรายังซือๆกับตัวนี้ยังเฉยๆอยู่นะแต่ไม่แย่คือถ้าใครอยากกินอะไรแบบ กินไข่ๆคัสตาร์ดทานง่ายๆอะตัวนี้ก็ไม่แย่แต่ถ้ามาแล้วทั้งทีอะเราก็อยากจะแนะนำน้องตัวงาดำแต่จริงๆเขามีตัววอลนัทด้วยนะแล้วก็ตัวอัลมอนด์ที่เป็นแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยเราว่าตัวนั้นก็น่าจะอร่อยแล้วก็มีบัวลอยน้ำขิงเราว่าน่าจะเด็ดไม่แพ้กันโอเค ก็ถือว่าถามว่าคุ้มค่าการรอคอยไหมเราว่าคุ้มนะตัวงาดำมาดีเราว่ามันมีความแบบเข้าใจว่าทำไมถึงได้มิชลินมันมีความแบบลงตัวละมุนดีอะทานแบบ creamy creamy texture ดีอะไรเงี้ยเออเข้าใจได้คือถ้าใครอยู่ย่านเนี้ยหรือแวะมาก็ไม่เสียหายเราว่า อยากให้มาลองกินนะครับโอเคนั้นร้านคล้ายๆ Dessert ก็น่าจะประมาณนี้นะ แอบเชียร์อยู่นะโอเคถ้าเดี๋ยวร้านต่อไปเป็นร้านอะไรไปดูกันนะครับ ทุกคนแล้วก็เหมือนเดิมนะครับร้านนี้ถูกป้ายยามาจากเพจเหินฟ้าเหมือนเดิมนะครับคือแบบเนี้ยตามเพจเหินฟ้ารู้สึกว่าแบบพี่เขาลงอาหารฮ่องกงได้น่ากินมากแล้วเนี่ยร้านนี้ก็คือแบบเห็นคำเคลมเขาแล้วต้องมาเลยเขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะบอกว่าร้านนี้คือร้านเต้าหู้เก่าแก่กว่า100 ปีประจำย่านซามสุยโผก็คือว่าเป็นร้านแบบเน้นขายน้ำเต้าหู้ข้างหน้าก็จะมีพวกของทอดหรือของพวกนึ่งผัดเส้นอะไรแบบไปเรื่อยแหละแต่ว่าตามสไตล์ฮ่องกงเนอะแต่เมนูขึ้นชื่อของเขาคือตัวนี้ มันคือโต้ฟูพุดดิ้งนี่ แล้วที่พี่เขาบอกว่าที่มันน่ากินเพราะว่าเขาจะมีเป็น น้ำตาลให้โรยเหมือนว่าไม่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันจะเป็นผงสีส้มๆอย่างเงี้ยเห็นปะ คือทุกโต๊ะมันจะมีให้เสิร์ฟให้เลย เสิร์ฟไว้ให้เลยเราก็ไว้โรยกินกับเคิร์ดอะไรเงี้ยแล้วเราก็สั่งมาแล้ว อันนี้เราสั่งมาเป็นเย็น เดี๋ยวสั่งร้อนมาด้วยแต่ยังไม่มา น้องเต้าหู้พุดดิ้ง แต่นี้น่ากินจริงอ่ะลองดู คือน้องแบบน้องเหมือนเต้าฮวยแหละเราว่ามันคือเต้าฮวยแต่น้องก็คือมีความแบบ เข้มข้นแล้วก็แบบ ดูเป็น curd ดีอะเนื้อแน่นๆอ่ะแต่เราสั่งน้ำเต้าหู้มาด้วยนะสั่งแบบไม่หวานเลยอะไรเงี้ย อันนี้แก้วเล็ก แต่สิ่งหนึ่งที่ร้านนี้ดีมากคือราคานะเดี๋ยวเราดูให้ดูราคา อย่างแก้วเนี้ย7 หยวน7 ดอลลาร์ฮ่องกงก็ถือว่าแบบถูกเลยแบบสำหรับคนฮ่องกงอะไรเงี้ย หอมกลิ่นไฟเดียวแต่มันไม่ได้ค่อยมีกลิ่นถ่านเท่าไหร่นะแต่หอมกลิ่นไฟแล้วก็แบบเป็นน้ำเต้าหู้ light ๆอะไรเงี้ย มาเรามาชิมน้อง เต้าหู้พุดดิ้งกัน ขอกินเปล่าๆก่อนนะ น้องเราสั่งแบบหวาน ดี ในทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย น้องเต้าหู้พุดดิ้งดีสุด อุ๊ยสั่งแบบหวานก็อร่อยนะคือเป็นหวานแบบไม่ได้หวานหวานจัดอะแต่เป็นหวานรสชาติที่คนไทยน่าจะชอบได้ไม่ยาก ทีนี้เราจะลองแบบทำตามสูตรก็คือว่า ใส่อีผงเนี่ยเรายังไม่รู้เลยคืออะไรขอสักสกู๊ปหนึ่ง โรยไปก่อนนะ อุ๊ยเราใส่เยอะไปปะไม่เยอะหรอกทำตามรูป 100% 1 ต่อ 1มาชิมนะ มันเหมือนรสชาติมันคือน้ำตาลแหละ แต่ไม่รู้ทำไมเหมือน texture มันมีความกรุบๆกรอบๆมันมีความคล้ายน้ำตาลทรายแดง แต่ว่ามันกรอบละเอียดกว่า อร่อย แต่หวานนะ นั้นเราแนะนำว่าถ้ามาให้สั่งเต้าหู้เนี้ยแบบไม่หวานเลย เราก็มาโรยน้ำตาลดิบเพิ่มเหมือนพวกเฉาก๊วยที่เขาโรยน้ำตาลทรายแดงก็จะได้ texture ประมาณนั้นแต่อร่อยพอกินคู่กันก็รู้สึกว่า เป็นเต้าหวยที่ดีอ่ะ เต้าหวยอร่อย ถ้ามาแนะนำให้สั่งเต้าหวย ทุกคนแล้วก็เมนูไฮไลท์มาแล้วกับ เต้าหู้พุดดิ้งแบบร้อนไม่ใส่น้ำตาลเลย ทุกคนดูนี่นะ อ่ะซูมซูมนะ ดูดิ ดึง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  texture ที่ถูกที่ควรปะ มันดูแบบ นุ่มละมุนลิ้นละลายในปากมากเลย น่ากินปะขอชิมแล้วนะ ชิมร้อนๆเลย ร้านนี้นะ มาแล้วมากินนี่ เต้าหู้ที่นี่คืออร่อย แล้วยิ่งเป็นไอ้พุดดิ้งนะ มันมีแบบเย็นแบบร้อน เรากินเย็นก่อนใช่ป่ะ เย็นก็ว่าอร่อยแล้ว แต่เราอะเชียร์แบบร้อน มันเหมือนเต้าฮวยที่บ้านเรานั่นแหละ แต่แบบ texture เขาดีมากอะเรายังไม่ค่อยเห็นที่ไทยที่แบบ texture มันละมุนตุ้นได้ขนาดเนี้ย อร่อย กลิ่นถั่วเหลืองอะอาจจะไม่ได้ชัดมาก แต่หอม มีกลิ่นไฟอ่อนๆเลย แล้วก็แบบ ความดีงามคือ texture ที่แบบ มันเด้งๆดึงอะแล้วมันไม่หวานเลยอะ ทีนี้ ใส่ของที่เขาบอกว่าให้ใส่คู่กันแล้วมันจะอร่อย ดองน้ำตาลส้มมาใส่นะ น่ากินอะ ไม่ไหวแล้ว คำในฝัน กินแล้วนะครับ ดี อร่อย แต่อย่างเราอ่ะเป็นคนไม่ได้กินหวานมากใช่ปะ ก็กินเปล่าๆก็อร่อยแล้วแบบรสจืดเลยอะไม่ต้องใส่น้ำตาลก็อร่อยแล้วแต่พอใส่น้ำตาลมันจะเหมือนกินขนมอะ มีความเหมือนกินขนมสมัยใหม่หน่อยที่มีน้ำตาลกรุบๆกรอบๆอย่างเงี้ยตัวน้ำตาลสีส้มอะมันจะแบบเพิ่ม texture ความกรอบให้นิดนึงอะไรเงี้ยคล้ายๆน้ำตาลทรายแดงแต่ก็ไม่เหมือนซะทีเดียวแอบจะหวานโดดกว่า ก็แต่อร่อยอร่อยมากอร่อยเลย ดีแล้วก็เมนูสุดท้ายท้ายสุด น้องไอติมเต้าหู้ราดมาด้วยซอสน้ำเชื่อมขิง ginger คือขิงใช่ไหมใช่ อ่ะมา อุ๊ยแต่ไอติมเขาแน่นๆแปลกๆไม่รู้ว่าช้อนจะหักปะเนี่ย texture เป็นไงดูดิแปลกๆอ่ะ ชิมเลยนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา โอ้ โอ้ โอ้มันไม่ได้เรียกว่าแบบโอ้อร่อยเหมือนเจลาโต้อร่อยมากๆเลยขนาดนะแต่แค่ texture มันแปลกๆมันไม่เคยกิน texture แบบนี้ที่ไหน มันมีความเป็นเหมือน น้ำเต้าหู้ที่มาทำเป็นไอติมเลยเหมือนไม่ได้ใช้นมใช้อะไรอ่ะ มันแบบ มันมีความนุ่มฟูเบาอยู่ในนั้นน่ะ texture มันประหลาดอ่ะ เนื้อมันแน่นนะแต่มันนุ่มฟูเบาอ่ะมันแบบกินแล้วฟึบไปเลยอ่ะแล้วก็เป็นกลิ่นเต้าหู้หอมๆอ่อนๆเฮ้ยดี คือมันไม่ได้ จะมันอร่อยมันอร่อยมันอร่อยใช้ได้แต่ตัวน้ำเชื่อมขิงอ่ะหวานหวานแล้วก็ไม่กลิ่นขิงเลยถ้าใครชอบไอติมอ่ะลองได้แล้วว่าไม่แย่เลย แปลก อร่อย โอเคครับงั้นสรุปร้านนี้โดยรวมนะ อะไรที่ทำจากเต้าหู้ดีงามอยากแนะนำให้มาแบบถ้าใครผ่านมาแถวนี้เนี่ยอยากจะแนะนำให้มากินน้อง เต้าหู้พุดดิ้งเนี่ยเลิศมากโอเคนั่นเดี๋ยวร้านต่อไปเป็นร้านอะไรเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ